ไปกันที่บ้านสามขานะฮะพบงูเหลือมยาวประมาณ 5 เมตรนะฮะเลื้อยเข้าไปขโมยกินไก่ในเล้าของชาวบ้านนะฮะที่อยู่ติดริมน้ำห้วยโมงนะครับเดือดร้อนหน่วยกู้ภัยฮะต้องมาช่วยจับเพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยประจักษ์จุดอำเภอท่าบ่อหนองคายนะฮะได้ช่วยกันจับงูเหลือมขนาดใหญ่ที่มีความยาวประมาณ 5 เมตรนะฮะน้ำหนัก 15 กิโลกรัมหลังจากที่พยายามมาขโมยไก่ของชาวบ้านกินนะฮะแต่ดันเลื้อยมาติดตะข่ายที่ชาวบ้านดักไว้รอบๆเล้าไก่นะฮะบริเวณริมน้ำห้วยโมงที่บ้านสามขาหงทองหมู่ที่ 6 ตำบลกองนางอำเภอท่าบ่อหนองคายนะฮะ โดยเจ้าของเล้าไก่ได้เล่าว่าตนเองเนี่ยนะฮะใช้พื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำโมงนะครับซึ่งอยู่ใกล้บ้านนะครับทำเป็นเล้าสำหรับเลี้ยงไก่พื้นเมืองจำนวน 15 ตัว นะฮะและก็ซึ่งก่อนหน้านี้ได้พบว่าไก่ตายหายไปเรื่อยๆเลยไม่ทราบว่าไปไหนนะจำนวน 8 ตัวนะสุดท้าย นะฮะต้นเหตุนะครับฆาตกรก็คืองูเหลือมตัวนี้นะฮะที่ท่านเห็นในภาพได้เลื้อยมาติดตะข่ายที่พันอ้อมเล้าไก่เอาไว้นะครับจึงแจ้งขอความช่วยเหลือกับหน่วยกู้ภัยประจักษ์จุดอำเภอท่าบ่อนะฮะให้เข้ามาช่วยกันจับงูเหลือมนะครับเพื่อนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป